สวัสดีครับ เจอกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะมาเก็บเมนูตัวนี้แล้วกันนะครับ ยังไม่ได้กินเลย เหลืออันเดียวด้วย อ่ะ เบอร์เกอร์หมูไข่ดาว ซอสสูตรใหม่กลมกล่อมขึ้นนะ เป็นเบอร์เกอร์หมูไข่ดาว เดี๋ยวเราลองเลยดีกว่าครับ นี่ครับผมได้มาแล้วนะครับ โอ้โห อาจจะเหมือนสีเสื้อไปหน่อยนะฮะ เบอร์เกอร์หมูไข่ดาวนะครับ ซอสสูตรใหม่กลมกล่อม ขึ้นนะ ก็เบอร์เกอร์หมูไข่ดาวนะ อ่ะฉีกเลยครับ สไลด์ออกมา โอ้โห แผ่นค่อนข้างใหญ่นะครับผม อ่ะ ยังไง เปิดดูเลยแล้วกัน โอ้โห ไข่ดาวนะครับ นี่ไข่ดาวนะ ดาวจริงๆนะครับ ไม่รู้ดวงไหนนะ ก็แผ่นค่อนข้างใหญ่นะครับ ขนมปังนุ่ม อ่า ไข่ดาวก็ใหญ่ เนื้อหมูก็ใหญ่ มีแต่ใหญ่ๆนะครับ โอ้โห ขนมปังนุ่มมาก ไปครับผม เบอร์เกอร์หมูไข่ดาวตัวใหม่ นุ่มเลย นุ่มจริงนะครับ ขนมปังดีจริง นะครับ นะครับ เบอร์เกอร์เนี่ยสำหรับผมในมุมมองของผมเนี่ย ถ้าจะอร่อยอร่อยเนี่ยต้องขนมปังต้องดีด้วยนะครับ นะครับ วัดกันที่ขนมปังด้วยนะ ยังไม่โดนไข่เลย ขออีกสักคำนะครับ ไข่อยู่กลาง อือหือ ถึงไข่แล้ว ดีครับ นวลนวล อืม แล้วหมูนุ่มนะครับ ไข่ไม่แข็งไข่นุ่ม กินดีครับผม ใช้ได้ เมื่อกี้โดนไข่แดงนะครับ ไข่แดงเหมือนจะเป็นเยิ้มๆด้านในด้วยนะครับ เห็นไหม ดูไข่แดงด้านในเห็นไหม ช้ำๆเลยนะครับ นี่ป่ะ เคี้ยวจนตาปิดนะครับ โรยซอสป่ะ ลองโรยซอสดูหน่อยนะครับ ซอสพริกเพิ่ม texture หน่อย ขอราดซอสพริกนะครับ ตรงไข่แดงนะ อ่า เหมือนคาราเมล ไป อืม ซอสพริกกับไข่ดาวเนี่ยก็ไปด้วยกันได้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่า ด้วยความเป็น original ของเขาเนี่ยก็ดีอยู่แล้ว มันแล้วแต่คนชอบนะครับ ถ้าชอบความเข้มข้นเนี่ย ก็แนะนำให้ใส่ก็ได้นะครับ หรือจะไม่ชอบแบบ pure ๆ ก็ดีครับ ไปได้หมด อีกนิดหน่อยแล้วกัน อ่า ชอบรสจัดๆนะ ชิ้นค่อนข้างใหญ่นะครับ อิ่มได้เลยนะครับ มื้อหนึ่งง่ายๆนะครับ ตอนเช้า ขับรถไปทำงานนะครับ ก็ เติมได้เลยครับ ผมว่าอิ่มเลยครับผม ไปใหญ่ๆ ชอบขนมปังมันนุ่มนะครับ กินง่ายไม่แข็งแล้วก็ ไม่แห้งนะครับผมถือว่าดีนะครับ นี่ครับผมเบอร์เกอร์หมูไข่ดาวนะครับ ก็เป็นเมนูที่มาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ ท่านใดนะครับ สนใจอยากลองก็ไปตามกันได้นะครับ ทุกสาขา ไปคำใหญ่ๆหมดหรือเปล่า อืม เต็มปากเต็มคำ